สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม ARK Survival Mobile ครับผม คือตอนนี้มันมีกิจกรรมนะครับผม 7 วัน 7 ดันนะครับผม ก็ลงไป ดันหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็กะว่าจะลงอีกดันคือไม่ได้สนใจอะไรครับ ก็เดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน พอมาถึงวันนี้เปลี่ยนครับผม ดันมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็เลยดันนี้ก็ได้นะครับผม เรามาดูกันนะครับ ของที่เตรียมมานะครับคือ เหมือนเดิมนะครับ เสื้อนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม ใครดูไม่ทันพอสหยุดดูนะครับผม อุปกรณ์นะครับ อาวุธนะครับผม มีดนะครับ ธนูนะครับผม ปืนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือปืน ยากันสลบนะครับผม แล้วก็น้ำเยอะหน่อยนะครับผม ยาเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เอายา เพิ่มมานาไปหน่อยหนึ่งนะครับ ที่ใช้หลักๆก็จะเป็นธนูกับช็อตกันนะครับผม ที่ได้แรงๆนี่ผมยังไม่มีนะครับ ผมก็เลย damage แค่นี้นะครับ รอไปก่อน มีคนบินมาด้วยนะครับ ช่างนะครับ ไม่สนใจนะครับผม มาดู dungeon กันนะครับผม dungeon ก็คือ ตัวนี้นะครับผม The Boreal อะไรเบอร์เรนอะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม มาดูของนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่นะครับผม ผมจะเข้าไปเอาสัตว์ dungeon กับ อะไรนะ Element ใช่ครับ Element นะครับผม โอเคครับ เข้าไปเลยกันดีกว่า เข้าไปกันเลยดีกว่า สลับกันนะครับผม โอเคครับ ไปครับผม เสียเวลานะครับ เวลาเข้ามาแล้วมันตัดให้ดูคลิปอย่างเงี้ยนะครับผม 30 วิอ่ะ แล้วเราต้องทำเวลานะครับผม ถ้าผู้พัฒนาเข้ามาดูนี่ดูแลหน่อยนะครับผม อย่าให้มันมาดูคลิปวิดีโอตอนเข้าดันเจี้ยนนะครับผม แต่ผมก็ไม่สังเกตว่าตอนเข้าไปเนี่ย เวลามันลดหรือเปล่านะ ถ้าเวลาไม่ลดไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม โอ้เวลาลดตามด้วยนะครับผม อันนี้ ผู้พัฒนาควรเข้ามาดูหน่อยนะครับผม ของนะครับผมบอกเลยนะครับ มาตามนี้ดีกว่านะครับผม เราอย่าไปสนใจพวก ของที่มัน ต้องเสี่ยงอันตรายเยอะๆ จะนั่นไง ไม่ใช่นะครับ ทางนี้ดีกว่านะครับผม นกเวลอะไร 150 ครับ เอาครับผม ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ขอดูหน่อยนะครับ มาเสียเวลากับนกป่ะเนี่ย ตัวเมียนะครับ ไปไหนล่ะอุ้ย เวน ไม่โดนนะครับ นี่ไง เอา ติดข้างฝาครับนกติดข้างฝา ขอกระสุนขอ ลูกธนูไม่เอาก็ได้วะ ดูหน่อยนะครับผม อันนี้ต้องเอาไว้นะครับ เสียเวลาไปเยอะนะครับ มัวไปแบบเพิ่มไอ้อะไรนะ เล่นกับนกเสียเวลานะครับผม ดูพื้นดีๆนะครับผม อันไหนที่ ไปได้ไปนะครับไปไม่ได้ไม่ต้องไปเฮ้ยกระตุกอ่ะ ม้าก็อยากได้นะครับ130เองอะ ไม่เอานะครับ130ไปดีกว่านะครับ ต้องเปิดอันนี้ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเก็บของนะครับผม มาเอานะครับเอาครับเพราะว่าต้องใช้เวลานะครับผม เพิ่ม1นาทีก็ยังดีนะครับผม ก็สวยนะ เอาไว้กันแล้วกันนะครับผมเผื่อไว้นะ ลูกธนูคืนมาแล้วนะ อย่าพาราซออย่ายุ่ง โอเคครับผม ดูแผนที่ก่อนนะ มีปึ้งปึ้งไหม อันนี้จะเป็นนกนะครับผม อย่างที่บอกว่าทำไมผมถึงรู้นะครับเพราะว่า ผมอะใช้นี่แล้วนะครับผม แบบตุมาคนเดียวอะครับ ตัวผู้ตัวผู้เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวผู้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย140เองเหรอเฮ้ยเดี๋ยว อยากได้150อ่ะ โอ้ยไม่โดนอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยครับคือแบบบางทีมัน กระตุกนะครับ โอ้ยตัวผู้ตัวผู้หมดเลยเหรอครับ ตัวผู้ก็ผู้นะครับผม โอ้ย ทรมานใจทรมานใจทรมานใจเหลือเกิน เราชอบดักหน้าตูด้วยไอ้นี่ไอ้พวกนี้นี่ เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ นี่ไง ตัวผู้หมดมั้งครับเนี่ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักแป๊บ ตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้ไม่ได้ดู น่าจะตัวผู้หมดนะครับพวกนี้ เดี๋ยวก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับผม ที่ผมยอมโดนตีนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือ จะดูโอ้ยตัวเมียครับตัวเมีย
Wow.
อันนี้ตัวเมียครับขอเก็บไปนะครับผม นี่ตัวเมียตัวหนึ่งนะแล้วก็อันนี้ตัวผู้นะครับผม เก็บไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้หรือเปล่าเผื่อไว้นะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับเผื่อแบบ จำสลับจอบบึดยึดตาย ตัวนี้เหรอ ใช่ครับมันตายทีหลังมันต้องตัวนี้แหละครับ โอเคครับผม ดูแผนที่กันหน่อยนะครับผม ไปเอาของ เพิ่มไอ้นี่ก่อนนะครับเพิ่มเวลานะครับผม ของมันไม่ใช่ดีอะไรสักเท่าไหร่ถ้าใครจะเอาของพรีเมียมนะครับผม ไกลไม่ใช่ไกลอย่างเดียวนะครับผม อันตรายด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ระวังระวังกันหน่อยนะ แต่ผมจะพาไปในทางที่แบบ ปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้ปลอดภัยที่สุดหรอกนะ แต่ก็ ไม่ต้องผ่านอันตรายเยอะนะครับผม เพื่อที่แบบว่าเรา จะได้ไปถึงจุดหมายปลายทางกันได้อย่าง ไอ้นี่นะครับผม สะดวกหรือเปล่าไม่รู้ เดินพลาดก็ตายนะครับผมในดันเจี้ยนนะครับผม ระวังระวังกันด้วยนะครับไม่ต้องรีบนะครับผม พูดเสมอนะครับว่าไม่ต้องรีบนะครับ นี่นะครับ คือถ้าเกิดเราถึงห้องนี้แล้วนะครับผมห้องต่อไปเราก็ เป็นห้องบอสแล้วนะครับผม โอเคครับ อันนี้จะเป็นไอตัว เครื่องขี้นะครับ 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 เต็มหน้าตรงเลย นะครับกระสุนนี่ต้องเก็บคืนนะครับผมด้วยความเสียดายนะครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ด้วยความเสียดายโดนกัดเลย ไม่มีแล้วนะครับผม ยิงใส่แล้วก็ไปเก็บคืนนะครับ โอเคครับผม ตัวต่อไปนะครับ เฮ้ย โดนดิครับ โดนดิครับโอ้โหเล่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิ กินดิครับกินครับไม่ไหวแล้วครับ จะหลับครับจะหลับครับกินทันไหมนั่นน่ะ วิ่งฉากก่อนครับฉากออกมาก่อน คือมันเคลี้ยงนี่มันเป็นนักเคลี้ยงมืออาชีพหรือไงไม่รู้นะมันเคลี้ยงไซส์ได้ตลอดเวลาเลยเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย ยังติดพิษอยู่เลยนะครับผม กินที่เอาน้ำให้เอาน้ำมาเยอะเพราะเหตุนี้แหละครับผม เอา ผู้รับเคราะห์นะครับไม่ได้คิดว่าจะยิง ไอ้นี่เลยนะครับผมแมงมุมเลยนะครับ เราเอามาไกลๆก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากจะได้ ไอ้นี่คืนนะครับผมลูกธนูนะครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกินเยอะไปแล้ว ขอลูกธนูคืนก่อนนะครับลูกธนูครับลูกธนูครับ ไอ้โดดดิโอ้ย ดังแสกข้างหลังเลย โอเคครับผม เลยชุดหนึ่งนะครับ สวนกันดีแรกโอ้ยเต็มเต็ม มาดิครับ โอ้โหมัน อะไรมันจะปาได้ไอ้นี่ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหโดน มาดิ โมโหแล้วนะมาดิแลกกันดิมาดิ มาดิ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ หนีก่อนนะครับหนีก่อนนะครับตอนนี้ หลับเป็นหลับ จะหลับเหมือนกันนะครับเนี่ย อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นฮะ เดี๋ยวขอไปเอาตัวนู้นก่อนนะครับ หิวน้ำเลย ผ่านแล้วนะครับผม กินน้ำนะครับผม โอเคครับผม เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ รีเลือดหน่อยนะครับผม ตรงนี้มันก็จะเป็นห้องบอสแล้วนะครับ ง่ายดายไหมครับผม ถ้าใครอยากจะได้ของเพิ่มตรงนี้ก็ไปได้นะครับ ไปดูนะครับผม ไปดูไปตายให้ดูนะครับ ไม่ใช่ <laughs> นี่ครับ ไม่มีอะไรนะครับผม ทางนู้นก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับผม หรือเปล่า เดี๋ยวใจเย็นนะครับ พูดว่าไม่มีอะไรแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นี่ครับ อุ้ย ไม้เสียเลือดแท้ๆนะครับผม กินเลือดเพิ่มเลือดก่อนนะครับ ส่วนใครจะไปตรงอื่นอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับผม ของพรีเมียมผมไม่อยากได้นะครับ บอกเลยครับผม เอาชีวิตไปเสี่ยง <laughs> ความจริงอยากได้ไหมก็อยากได้นะครับ แต่ไม่คุ้มครับผม เอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับ โอเค ถึงห้องบอสแล้วนะครับผม ก็ลุยกันต่อขอเช็คเกาะแป๊บนะครับ ครับผม ของเทคมันก็ไปไกลอยู่นะครับ ของเทคนะครับผม เพราะว่าตอนที่ผมเล่นผมไปพูดง่ายไปเกือบทุกห้องเลยนะครับ เฮ้ย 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 ให้มันดังจึกจึกมั้งดิ เออ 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 ให้มันมีเสียงจึกจักจึกจักบ้าง หลบเลยครับ ไปไหนละ ถ้าไม่มีเสียงปึกอย่างนี้แสดงไม่โดนนะครับ มันต้องมีเสียงปึกแบบนี้ครับ ปึก โอ๊ย กระสุนอย่าเพิ่งหมดตอนนี้ โอ๊ย อย่า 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 นี่นะ มาดิครับ ไปไหน ไปไหน โอ้โห มือปืนในตำนาน เวนไม่โดนเลย แล้ว นี่ นี่ เลอใส่เลอใส่เลอใส่ เลอใส่แล้ว ไง เสียเวลาใส่กระสุน นี่ครับ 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 มีโอกาส มีโอกาสใส่อย่ายั้ง อย่าไปไหน บอกว่าอย่าไปไหนไง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแรงเมาครับเมาเดี๋ยวก่อนนะครับลืมครับ ต้องเอานี้มาใช้นะครับผมยามานานะครับ ไม่งั้น วิ่งไม่ทันมันนะครับผม เฮ้ย เอาดีๆดิเอาดีๆตบใหญ่เลยนะเฮ้ย เฮ้ย หันมาหันมา กินยามานาครับวิ่งตามให้ทันนะครับผมอย่าทิ้งระยะอย่าทิ้งระยะมันครับ กินเลือดจะได้ นี่ไง อย่าทิ้งระยะมันครับ อย่าทิ้งระยะมันครับอย่าทิ้งระยะ อย่าทิ้งระยะมันครับ ถ้าบางทีเนี่ยกระสุนหมดนี่ก็เปลี่ยนเป็นมีดก็ได้ครับถ้าใครมีดแรงแต่มีดผมเบานะครับ ไม่โดนนี่ไงโดนไหมล่ะ อืม อืมอืม อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยว กินยาแล้ววิ่งตามนะครับ สปีด เอาไหมล่ะเฮ้ย สวยอยู่บนนี้แหละเลือดรีด้วย มานารีด้วยอยู่นานๆนะอยู่ตรงนี้นานๆเลย เฮ้ยบอกให้อยู่นานๆ ไปครับผม มือปืนในตำนาน โดนไหมล่ะนั่นไม่โดนเลย นี่ไง โอ้ย นี่ไง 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 โอ้ย นี่ไง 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 เข้าไปครับ อย่าเพิ่งไปไหน เฮ้ย อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนครับ มีดดีไหมมีดดีไหมมีดดีไหม ไปซะปิวไป มีไหมดันเจียน ไม่มี quest dungeon นะครับลืมดู ผ่านแล้วครับผม ได้นกเลเวล140ด้วยนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ ม้า อ๋อ มีม้า มี นก แล้วก็มีไอ้นกธรรมดานะครับผม ปืดปืด ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ผมก็เงียบไปเลยเนาะ กำลังดูวิวอยู่ว่าว่ามันมีอะไรในห้องนี้บ้างนะครับ ก็เลยเงียบไปเลยไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับ เกิดนะครับผม โอเคครับ มาแล้ว ตึ้ง ตึ้งนี่คืออะไร โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็ได้ อ๋อ ผมเข้าไปเอาแค่ ไอ้นี่นะครับผม อะไรนะ ชิปนะครับผม มาจับพวกสัตว์ดันเจี้ยนนะครับ แล้วก็ไปเอา element นะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย